สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องโรคที่มากับหน้าฝนมาแชร์กันค่ะ ซึ่งหนึ่งในโรคที่มากับหน้าฝนวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของโรคคออักเสบติดเชื้อนะคะ สามารถเกิดได้จากไวรัสและแบคทีเรีย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ อาการเริ่มต้นของคนไข้อาจจะมีไข้ต่ำๆหรือไม่มีไข้ก็ได้ มีอาการเจ็บคอ ไอ มีเสมหะแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย คนไข้อาจจะมีไข้สูง เสมหะสีเขียว เจ็บคอมาก การดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นเนี่ยก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำอุ่นที่สะอาดในปริมาณที่เหมาะสม การรับประทานยาที่รักษาตามอาการนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านไปแล้ว 2-3 วัน อาการของคนไข้ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้น แย่ลง อย่างเช่น ไข้สูง เจ็บคอมากจนไม่สามารถรับประทานอาหารได้แล้ว คนไข้ควรจะต้องพาตัวเองไปพบคุณหมอค่ะ